สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft mod จุดระเบิด TNT กันนะคะ ก็วันนี้ค่ะเราก็จะมาลองระเบิดตึกกันดูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมี TNT อะไรกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปลองระเบิดกันเลยจ้า เฮ้ย เดี๋ยวพี่เคนนั้นมันปืนอะไรอ่ะ
ฮ่าป้อมปืนใหญ่ creeper ยังไงล่ะอ้อมจากบรึมบรัมเบ้า
ยิงออกมาเป็น creeper ปะ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ยิงออกมาเป็น TNT แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันทีหลังนะ
อ๋อแจมแมวพี่เคนเฟี้ยวอ่ะ
ใช่แล้วดูดิมันหมุนได้ด้วยนะขึ้นลงก็ได้พร้อมเร่งพร้อมเร่งเร่งที่หัวม่วงนี่เลย
อ๋ออย่างเฟี้ยวอ่ะ
<laughs> ลืมมาปุ่มมา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูระเบิด TNT อันแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันขนาดไหนเนาะ โอเคค่ะ ต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะคะ มันถึงจะจุดระเบิด TNT ใน mod ตัวนี้ได้นะคะ
โอ้โหยังกับรีโมทคอนโทรลเนี่ยอ้อม
มันก็น่าจะคล้ายๆกันนะ
กดแล้วก็บลึ้มเลยนะ
ลองวางระเบิดกันก่อนดีกว่า
โอ้อ้อมจะเผาเมืองเลยเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น Nether TNT นะคะ เอาล่ะ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ จากการจุดระเบิดในป่าเนี่ย หรือว่าภูเขานะคะ มาระเบิดตึกกันดูบ้างเนาะ
ไหนดูดีเป็นไงอ่ะมาแล้ว
เอาละเอาละ
เฮ้ยซอมบี้มา
ลองดิ
<laughs> เละแน่เขาบอก
เฮ้ย พื้นออกมาเป็น Nether
อาจีซอมบี้ไม่ตายด้วย
<laughs>
<laughs> มันไม่มี damage นะแต่มันเปลี่ยนบล็อกอ่ะ
เฮ้ย มันก็สวยดีนะ ดูดิ
ดูดิลาวาไหลทะลักมาหมดเลยอ่ะ
เป็นพื้นที่ของ Nether หมดเลยอะ
โอ้สุดยอด
แล้วมันไต่ตามตึกเลยนะดูดิ
ไหนลองดูดิทำยังไงได้อีกอ่ะ
ลองดูอีกรอบนะ เราจะวางระเบิด TNT นะคะ ไว้ตามตึกอาคารแบบนี้ค่ะ
โอ้โหใหญ่กันมาไปเนี่ยอ้าวไปแล้ว
ถ้ามี TNT แล้วก็จะต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อมอยู่แล้ว
ไหนดูดิล่วงไปข้างในแล้วอ่ะ
เราไปดู damage การทำลายล้างของมันดิ
โอ้โหสุดยอด
มันเปลี่ยนพื้นทั้งหมดอ่ะ ให้แบบว่าเหมือนอยู่ใน Nether เลยอ่ะ
ลาวาทะลักเลยอ่ะอ้อม
อ๋อพี่เคนอย่างนี้ไม่น่ารอดนะเนี่ย ถ้า Survivor เนี่ย
นั่นดิ <laughs> ตายแน่เขาบอก
แล้วก็อันต่อไปนะคะก็คือไฟ TNT ค่ะ แล้วจะเป็น TNT ไฟนะคะ
ระเบิดแล้วติดไฟดูดี
อันนี้น่าจะเคยเห็นใน mod ตัวอื่นเนาะ ลองวางก่อนนะคะ
อันนี้แบบคลาสสิก
คลาสสิกจริงเหรอ
ไหนลองดูดิคลาสสิกจริงว่า
<laughs>
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยถอยกันไม่ทันน่ะ
ลองไปอยู่ใกล้ๆดิ
เฮ้ยไม่เอาไกลเกินไปเปล่าโอ้ยนี่ขนาดไกลนะเนี่ยโอ้ไฟลุกเลย
อ๋อ เป็น damage แบบว่าระเบิดไฟนะคะ
โอ้อลังการงานสร้าง
โอ้ ถ้าแบบว่าอยู่ตามต้นไม้เนี่ย มีหวังไหม้ต้นไม้หมดเลยอ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น NTNT ค่ะ น่าจะเป็น TNT ในโลก The End เนาะ
ฮะใครว่าละอ้อมวางปั๊บแมประเบิดเลยป่ะเนี่ยเอ็นเลย
เฮ้ย อันนั้น map พังอะพี่เคน
<laughs> แบบไม่ต้องเครดิตขึ้นเลยนะ
มันจะ lag หรือเปล่า <laughs> คือถ้าแบบว่ามันทำลายล้างเยอะๆ
ไหนลองดูดิเป็นไงอ่ะ
มันจะทำให้คอม lag ได้เนาะ
เอานะมาแล้ว
โอเค ลองดูดิ คอมจะ lag หรือเปล่า
เฮ้ยอ้าวอาจี
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นพื้น The End จริงๆอะ
โอ้มันเปลี่ยนพื้นเหรอเนี่ย <laughs> ตลกจุง
ใช่ๆๆลองดู เอาไว้หลายอันเลยนะ
ไหนลองดูดิเป็นไงอ่ะ
รอบึ้มนะ ให้พี่เคนระวังนะ
โอ้โหบลื้มจริงด้วยดูดิ <laughs> ดูพื้น้นี่
โอ พื้นสวยดีนะ
เนาะมันอยู่ในโลกดีเอ็นเลยอ่ะ
เอ้ย ขาด Enderman พี่เคน
ไม่ต้องมาหรอก
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Ice TNT นะคะ หรือว่าเป็น TNT น้ำแข็งเนาะ
โอ้ยดีเลยพี่เคนกำลังร้อนเลยนะเนี่ย
ลองไปหาที่วางที่ใหม่กันดีกว่าค่ะ
เอาตรงไหนดีอะตรงไหนใครร้อนอ่ะ
มันต้องออกมาเป็นพื้นน้ำแข็งแน่ๆเลยอะดูดิ
เอากลางถนนเลยเหรอ
ดูบล็อก TNT ดิ
มาแล้ว เอานะ
ยังโดนน้ำแข็งครอบเลยอ่ะ
ไหนดูดิใกล้ๆจะเย็นเปล่าอ้าโอ้โห
อ๋อเปลี่ยนเป็นพื้นไอซ์หมดเลยอ่ะ
เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยมีไอแพ็คด้วยอ้อม
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นแบบว่าต้องวางที่สูงๆเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะ <laughs> จะแช่แข็งตึกหรือไงเนี่ยอ่ะหายไปแล้ว
เฮ้ย รอเดี๋ยวดิ มันยังไม่ระเบิดเลย
เฮ้ยอ้อมระเบิดเกมมะเนี่ยเฮ้ยมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันระเบิดแล้วอุ้ย มันระเบิดไต่ตามกำแพงได้ด้วยอ่ะ ดูดิ เพราะว่าปกติแล้วระเบิด TNT mod ตัวอื่นน่ะ ก็คือมันจะแบบว่าระเบิดตามพื้นใช่ไหมนี่มันไต่ขึ้นกำแพงได้ด้วยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ Impression นะคะ TNT
ไหนดูดิทำอะไรได้อ่ะ
ลองดูนะพี่เคนไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยไม่ทันระวังตัวเลย
ระวังมันระเบิดนะ
เอามันมาแล้ว
บึ้ม <laughs> หน้าตามันแปลกๆอ่ะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ มันสลับบล็อกแถวๆนี้เข้าด้วยกันดูดิ
อ๋อ มันสลับบล็อกให้เหรอ
ไปลองตัวที่แน่นๆดิ
ไหนลองในป่าดิในสวนดูดิ
เอาเลย แน่นพอยังเอานะ
รอมันระเบิดแป๊บนึง
บึ้มแล้ว
อ๋อ มันสลับบล็อกให้เราอ่ะ
โอ้โหดูดิต้นไม้เละหมดเลยอะถนนก็ไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> แต่ damage มันไม่กว้างไงเนาะ
เนาะไม่เป็นไรแค่นี้ก็สวยแล้ว
ถ้ากว้างมากๆ สงสัยว่า map จะพังนะ
น่าดิ <laughs> ตอนนี้พี่เคนยังแอบแหลกเลยเนี่ยแค่อันเดียวเนี่ย
<laughs> มันอาจจะแบบว่า lag ได้นะ แล้วก็ต่อไปค่ะ มันก็คือม็อบ TNT ค่ะ
เฮ้ยจริงดิอะไรได้อะเด็กม็อบได้เหรอ
นั่นนะ มันน่าจะเสกม็อบได้นะ
เฮ้ยขี้โม้ป่ะเนี่ย
เฮ้ย ลองดูนั่นไง
อาจีมาแล้ว
<laughs>
<laughs> อะไรเนี่ย สลามมากๆกับสลามมาเนี่ยอุ้ยมาครบเครื่องเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องเพิ่มเยอะๆ เพิ่มจำนวน
เอาเยอะๆเอาเยอะๆมาแล้วโอ้โห
อ๋อ
งานงอกกันไหมล่ะดูดิมันสุ่มมาตั้งหลายตัวเนี่ย
มันเป็นแบบว่าพวกม็อบ monster
โอ้ดูดิทั้งกระทิงทั้งหมูพิกกินมากันหมดเลยอ่ะ
มากันหมดเลยนะ
เฮ้ยมันควิดกันแล้ว
มายก Nether เลย
อ้าวมีคนบิน <laughs> เฮ้ยบินมาทำไม
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Enderman ก็มาร่วมกับเขาด้วยเหรอ
เฮ้ยดูดิไฟกันใหญ่แล้วอ้อม
เอ้ย Hoglin ตัวกระทิงแล้ว
เฮ้ยดูสิใครจะชนะ
พี่เคนแทงใครเอาเฮ้ย
เอาไม่ทันแทงเลยไปซะแล้ว
ยังไม่ทันแทง <laughs> กระทิงมันตีแรงอยู่แล้วต้องเอา
ลาก่อยนะ เลือดมันก็เยอะเนาะ
golem มาสู้
โอ้โหอันนั้นก็โหดไป
ใช่ เอาจริงๆ ต้องเอา golem มาสู้นะ
ต่อไปมีระเบิดอะไรอ่ะ
ต่อไปเหรอ มันก็คือลาวา TNT
อันนี้ก็คลาสสิกอันใช่ไหม
ใช่นี่ก็คลาสสิกนะ
ไหนดูดี
<laughs> ดูดิ ดูข้างบนดิ เป็นหัวลาวาด้วยอะ
อุ้ยจริงด้วย
ลองจุดดูก่อนนะ
เฮ้ยต่อให้มันคลาสสิกนะแต่อันนี้บล็อกมันก็สวยเนาะ
เอาละนะ บรึ้
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนี่มันเจ๋งกว่าปกติกันเนี่ยดูดิมันมาเป็นแมกมาเลยอ่ะ
ม เฮ้ย เป็นระเบิดลาวา
โอ้สุดยอด
โอ้เจียมแมว
เดี๋ยวอ้อมอย่าทำอย่างที่คิดนะ
เฮ้ย มาระเบิดตึกไม่ใช่หรอ
ไม่นะ <laughs> ตึกพี่เคนพังแน่เลย
เอ้ย มาเป็นน้ำลาวาเลยพี่เคนดูดิ
โอ้โห
โอ
กระจายเลย
้ ดูดิ มันเกาะตามตึกด้วยอ่ะ
โอ้ยคิดถึงไอติมละลายเลยอ้อม
<laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อันต่อไปก็คือ Mega TNT ค่ะ
โอ้โหระดับเมกานะเนี่ยมันจะทำอะไรได้อ่ะ
ต้องลอง
ไหนลองดูดิมันจะเมกาจริงเปล่า
เฮ้ย อันนี้สีสวยดีนะ
เนาะสีชมพูด้วย
รอมันบรึ้มแป๊บนึง
เอานะบึ้มยัง
บรึ้ม
โอ้โหกระเด็นเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหหายไปครึ่งแถบ
damage รุนแรงนะเนี่ย แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับรุนแรงมหาศาลนะ
เฮ้ย เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆไหนดูดิแมปจะพังไหมเนี่ยเอ้า
เอาอีกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว map พัง map lag
เฮ้ย save map ไว้ยังอ่ะ
save ไว้แล้วโอ้
โอ้โหโอ้โหกระเด็นกระเด็น
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้เมืองกระจายแล้วดูดิ
อ๋อแม่เจ้าอ๋อมันทำลายเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ
ไอ้ตึกเมื่อกี้หายไปเลยอ่ะโอ้สุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันรุนแรงก็เหรอเนี่ยแล้วก็นี่เลย
เฮ้ยถ้ามาสัก20 คงสุดยอดเลยนะ
อันนี้น่าจะเป็น TNT ปรมาณูปะ
มีระเบิดปรมาณูด้วยเหรอ
ฮะก็ดูดิดูรูปร่างมันดิ
ไหนดูดิดูดิมีลูกจรวดด้วยเฮ้ยไม่น่าไว้วางใจอะเนี่ยนิวเคลียร์เปล่า
เฮ้ย มันเป็นสีเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยแย่แล้วเออพาอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมันคือระเบิดนิวเคลียร์
โอ้โหเมืองกระจายเลยดูดิ
ดูดิเราติดพิษด้วยแหละ
โอ้ยพี่เคนก็ติดอ่ะโอ้ย
โอ้ ระเบิดอย่างเดียวไม่พอติดพิษด้วยให้งั้นต้องมาลองในทะเลกันแล้ว
เดี๋ยวกันนะอ้อมไประเบิดหาทำไม
เฮ้ยเราต้องมาระเบิดชายหาดกันดู
โอ้โหตั้ง6ลูกกับนิวเคลียร์เลยเนี่ย
รอบึ้มนะ
จะเอาดีเหรอ
ระเบิดไปแล้ว
โอ้โห โอ้แย่แล้วโอ้ยโอ้ย
ระวังระวังโอ้ยอุ้ยกระเด็น
โอ้ยกระเด็นกระดอนกระเด็นแบบ6 step เลยเนี่ย
อ๋อพี่เคนแหลกก็แหลกก็เริ่มแหลกแล้ว
ไม่เหลืออะไรอ้อมดูดิ
อ๋อเปลี่ยนพื้นสีเขียวนะคะแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับโดนแบบว่ารังสีนิวเคลียร์เนาะ
โอ้มันก็คือกัมมันตภาพรังสีนี่เอง
ใช่มันก็คือกัมมันตภาพรังสีนี่เองแล้วเราก็ติดพิษกันด้วย
จะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยถ้า Survivor ก็แบบว่าตายตั้งแต่นัดแรก
ไม่น่ารอดนะ
<laughs> ต่อไปค่ะก็จะเป็น Water TNT ค่ะ
โอ้โหอันนี้บอกได้เลยน้ำท่วมโลกแน่เลย
อันนี้จะเป็น TNT น้ำเนาะ
ไหนลองดูดิน้ำแจ้งมาเป็นยังไงอ่ะ
แต่มันเป็นรูปหยดเดียวเองนะ
เฮ้ย กล่องมันเริ่มมาแค่หยดเดียวเหรอ
อาจจะเป็นแค่บ่อน้ำก็ได้นะ
โอ้โหไม่ใช่บ่อละอ้อม
โอ้ มาเป็นน้ำตกเลยอะดูดิ
เป็นหลุมเลยดูดิ
เฮ้ย
มันคือโลกใต้ทะเลใช่ไหมเนี่ย
มันยกพิสมารีนมาด้วยอะ
เฮ้ยอ้อมพี่แค่อยากได้น้ำตกอ่ะ
งั้นมาลองกันที่หน้าผาภูเขาดู
เฮ้ยจะดีเหรอ ระวังโดนคนข้างล่างนะ
น่า มันจะต้องสวยแน่ๆเลย
ไหนดูดิสวยจริงเปล่า
รอมันบรึ้มกันนะ
เอานะโอ้โหตั้ง 9กล่องโอ้กระจายเลยอะ
โอ้ ไหลเป็นน้ำตกเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
โอ้แล้วเราก็ได้น้ำตกแสนสวยจากธรรมชาติ
เฮ้ยนี่สวยดีนะเนี่ยเขาชอบเฮ้ย
ธรรมชาติลงโทษนะ
เขาชอบอันนี้ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะอันนี้ก็คือ Animal TNT นะคะ
หาทำอะไรได้อ่ะ
อันนี้เขาก็ชอบนะเป็น TNT สัตว์อ่ะ
หาจริงดิอุ้ยทำไมอ้อมไปทำอะไรบนหน้ากล่องอ่ะ
เป็นรูปน้องหมู <laughs> เฮ้ยรอระเบิดกับพี่เคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันจะบึ้มมานะโอ้โห
เป็นไงนี่แค่แบบว่ากล่องเดียวนะ
โอ้ได้ตั้ง5ตัวเนี่ย
อันนี้แต่ว่าต้องจัดไปเยอะๆจัดไปหลายอัน
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยจับสัตว์คืนสู่ป่าเลยเนี่ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอ damage มันก่อน
อ๋อมาแล้วดูที่9กล่องจะเป็นยังไงโอ้โห
บึ้ม อ๋อแพนด้าน้องเต่าทะเล
โอ้ผึ้งก็มีอ้อม
อ๋อสุนัขจิ้งจอก
โอ้นกก็มา
มาครบไปพี่เคน
อัปปาก้ายังมีเลยอะ
<laughs> น้องมงน้องแมวน้องหมาเนี่ยมาครบเลยนะ
โอ้สุดยอด
เฮ้ยอันนี้แบบว่าน่ารักดีแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็น Big TNT นะคะ
เฮ้ยจะเป็นยังไงอะ
ต้องลองเฮ้ย
มันจะใหญ่เท่าเมกาป่ะนะ
มันเป็นเครื่องหมายตกใจด้วยวิ
เฮ้ยต้องตกใจป่ะเอ้ยตกใจ
ยังอย่าเพิ่งยังไม่ระเบิดเลย
เอาเหรอ โอ้โหตกใจจริงด้วยทำไมแหว่งแค่นี้ไง
อ๋อ แล้วก็ เดี๋ยวนะขอคำนึงมันบิ๊กตรงไหนเนี่ย
เนี่ยบิ๊กแล้วเหรอ
โอเคถ้าเราอยากได้บิ๊กบิ๊กเนี่ยเราต้องวางให้หลายอัน
อันนั้นบิ๊กแน่แย่แล้วเยอะไปเปล่า
ระวังแหลกระวังแหลก
โอ้ไม่งานงอกไม่ล่ะแม่พี่เคนโอ้ยโอ้ยโอ้กระจายแน่
โอ้กระเด็นไปไกลเลยอ่ะดูดิ
โอ้สุดยอดดูดิพื้นเป็นรูเลยอ้อม
เฮ้ย อันนี้ก็แบบว่าคล้ายๆกับอันแรกปะ
เนาะเฮ้ยแต่รูมันก็ใหญ่ดีนะ
มันก็ลึกอยู่นะมันก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Craft TNT ค่ะน่าจะเป็น TNT ถ้ำนะคะ
เฮ้ยทำอะไรได้อะ เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เอาไว้ขุดเหมืองไง
ถ้าอย่างนั้นเราต้องวางลึกๆวะเนี่ย
ใช่ลองวางนี่ก่อนลองวางที่ถนนก่อนนี่มันต้องขุดลงไปแบบนี้แล้วก็วาง
ไหนลองดูดิ
TNT ลงไปค่ะแล้วก็จุดเลย
จะดีเหรออ้าว แย่แล้วมันจะบึ้มแล้ว
เฮ้ยมันขุดเหมือง
ถนนพี่เคน
รอกันรอกันรอกันนี่
โอ้โหกระจายเลยอะ
เห็นปะมันระเบิดได้แบบว่าหลายทิศทางอ่ะ
ไหนๆไปดูด้วยโอ้โหสุดยอด
เราไม่ต้องขุดเลยนะ
เนาะนี่ทำเป็นบ้านได้เลยเนี่ย
ไปได้หลายทิศเลยอ่ะ
โอ้โหแจ่มมาก
นี่ถ้าแบบว่าทางตันก็ต่อทางต่อได้นะขอบอกว่าแจ่มแมว <laughs> สำหรับหาแร่โดยเฉพาะเลยนะเป็นแร่ขุดเหมืองไงเฮ้ยเขาว่าลองไปจุดในถ้ำดูปะ
ได้เลยได้เลยดูดิในถ้ำมันจะอลังการแค่ไหนกันนะ
นี่ไง เฮ้ยเราลองถ้ำนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวถ้ำอย่างนี้จะมีแร่เหรออ้อม
เฮ้ยลองระเบิดดูก่อน
ไหนดูดิอาจจะมีมหาขุมทรัพย์อยู่ข้างในก็ได้นะ
บึ้มเลย บึ้มเลยพี่เคนบึ้มเลย
โอ้โหเป็นรูเลย
เห็นปะเฮ้ย
ไร้ซึ่งแร่
ไม่ต้องขุดเหมืองให้เหนื่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวปักท็อตแป๊บมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยเฮ้ยจะบึ้มแล้วจะบึ้มแล้วจะบึ้มแล้ว
ไอ้
นี่มันต่อทางได้ด้วยนะ
โอ้อันนี้ก็แยกไปอีกหลายทางนะเนี่ย
โอ้สุดยอด
เคพี่เคนเจียมแมวอีกแล้ว
บึ้มไปบึ้มมาหาทางกลับไม่เจอแน่เชื่อพี่เคนเนี่ย
<laughs> ถ้าแบบว่าถ้ำที่มันมีแร่มันคุ้มมากเลยนะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Crusher TNT นะคะน่าจะเป็น TNT ที่เป็นลักษณะของกลุ่มก้อนเนาะแบบว่าแยกร่างได้หลายกลุ่มปะ
เฮ้ยไหนดูดิเหมือนนารูโตะเหรอ
แบบว่าอาจจะแยกร่างได้หลายบล็อกนะ
โอ้โหมาแล้วอัตรา 1 ต่อ 5
นั่นไง แยกร่างได้จริง
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเยอะๆอ้อมเอาเยอะๆ9 อันไปเลยอย่าไปกลัวบ้านใครก็ไม่รู้
<laughs> มาเดี๋ยวเขาลองดูหลายๆอันเลยเนาะโอเคเอาสูงๆเลยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เคนล้อเล่นเอา9 อันจริงๆเหรอ
นี่เราจะบึ้มบ้านเขา
ไม่นะแมปครั้งแรกเขาบอก 9 5 45ลูกเลยนะอ้อม
<laughs> เฮ้ย รอรับ damage นะ
โอ้ย
เฮ้ยมันแตกตัวแล้วอ่ะ
แย่แล้ว โอ้โหหมดเลยบ้าน
เฮ้ยก็ยังไม่พังนะยังเหลือโครงสร้างอยู่นะ
พี่เคนกระเด็นกระดอนมานี่แน่
แล้วหลังคาไปหมดแล้วอ่ะถลอกปอกเปิกหมดแล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะเราจะรีวิวปืน cannon กันนะคะอันนี้ก็จะเป็น
ไหนดูดินี่แหละอันที่เราคอย
skin ของวิเทอร์เนาะลองวางดูค่ะป้อมปืนใหญ่
เฮ้ย มามีหน้าวิกเตอร์ด้วยนี่เลยพี่เคนบังคับการให้
ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะใส่ระเบิด TNT ลงไปได้ค่ะ
เอารุ่นไหนใส่ก็ยิงเป็นรุ่นนั้นใช่ไหม
มันก็จะยิงออกมาเป็น TNT เลยนะ สนใจป่ะนี่
เฮ้ย
ต้องบังคับด้วยเครื่องมืออันนี้ด้วย
ไอ้เครื่องมือนะพี่เคนก็มีกดปั๊บบึ้มเลย
ฮะเอาลูกอะไรดีลูกกระสุนอะ TNT อะไรดี
เอาสัตว์ประหลาดเยอะๆดิพี่เคนอยากได้
เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวเขาลองใส่ให้โอเคค่ะเราก็จะใส่เป็น TNT ม็อบลงไปนะคะบรรจุกระสุนโอเคพี่เคนเดี๋ยวเขาขอยิงก่อนนะ
เอาเลยเล่นดีๆนะอ้อมเล่นดีๆนะ
<laughs> ขอลองก่อนนะ ลองดิกระสุนด้านปะเนี่ย
อย่าหันมาโดนพี่เคนนะ
เอ้ยฟิวไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนึ่งลูกพี่เคน
ไปแล้ว ไหนดูดี
เอ้ยมันระเบิดยังฮ่าระเบิดแล้ว
บึ้มแล้วโอ้น่ารักจุง
เฮ้ยนี่ดีอ่ะไม่ต้องวางอ่ะยิงเลย <laughs> เอาเลยพี่เคนเดี๋ยวเขาบรรจุกระสุนให้
มาพี่เคนขอบ้างดิ ฮึบ มาเดี๋ยวเล็งให้ขอให้เติมกระสุนนะอ้อมโอ้โหข้างในอย่างเยอะ ยิงรัวๆยิงรัวๆเดี๋ยว
ยิงดีๆนะศูนย์ถ่วงไม่ดีวะเนี่ย
เอาตรงไหนดีอ่ะนี่แน่เอ้ยนี่เลย
อ๋อมันต้นไม้
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวก่อนนะพี่เคนเล็งตรงนี้ให้มันยิงไปตรงนู้นนะเนี่ย แย่แล้วศูนย์เล็งมันเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเล็งยากนิดนึงพี่เคน
โอ้ไม่อย่างนี้จะยิงบอสตายยังไงเนี่ย
เอ้ยม็อบเต็มแล้วม็อบเต็มแล้วบรรจุกระสุนก่อน
โอเคโอเคดีมากไปเติมยิงเลยยิงเลย
เอ้ยมันเยอะเกินไปแล้วพี่เคน
<laughs> เดี๋ยวก่อนอพยพดีกว่า
เดี๋ยวมันจะล้นเมืองนะ <laughs> เราก็ต่อไปค่ะจะเป็นปืน cannon ของ creeper นะคะ
มาเดี๋ยวพี่เคนจะแก้แค้นพวกม็อบด้วยปืนนี้
เราจะวางไว้ตรงนี้
โอ้โหเขียวอือเลยอ้ำ
เดี๋ยวลองดูดิลองดูดินั่งเลยพี่เคนเดี๋ยวเขาบรรจุกระสุนเอง
โอเคได้เลย
เอาเป็น mega TNT เนาะ
ฮึบ
ลองดูก่อนลองดูก่อน
มานี่มาเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ดูนี่จะโดนใครบ้างนะ
ยิง monster เลยยิง monster เลย
เอานะเล็ง เล็งแล้วยิงนี่โอ้โหไม่ไก่เคียงเลย
อ๋อ มันกระเด็นไปไหนเนี่ย
<laughs> เติมมาเติมมานี่แน่โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยบึ้มเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมยิงอัดตัวเอง
โอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นโอ้ยปืนหายมาเลยโอ้ยเกือบตายแน่
ทำไมพี่เคนยิงอัดตัวเอง
ถ้า Survivor ก็ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว
นั่นดิ
โอเคค่ะอันสุดท้ายค่ะนี่เลยปืน cannon ของเจ้ามังกรค่ะ Ender Dragon
โอ้โห สุดยอดอันนี้พี่เครับประกันเลยนะว่ามันจะไม่มืดแน่นอน
ดูดิ มันหัวมังกรเนี่ยนะ
ไหนลองดูดิเติมพร้อมแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นกระสุน Nether นะคะ
โอ้หัวตกใช่
Nether TNT
มาเล็งก่อนเล็งก่อนตรงนี้นะตรงนี้นะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยเล็งแล้วเฮ้ย
ออกยังอะ
ยิง
ไปยังไปยังเฮ้ย
ไปแล้วนู่นไงอยู่ข้างบนโอ้ยมันจะบึ้มแล้วมันจะบึ้มแล้วโอ้โหกระจายเลย
ไอเราก็ช่วยลุ้น เฮ้ย
นี่นะยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆ
ขอแบบ damage รุนแรงรุนแรงหน่อยได้ปะ
เฮ้ยมันแรงได้แค่นี้แหละ
เอาให้แบบพังไปเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะสงสารพี่เคนหน่อยเดี๋ยวแม่พี่เคนพัง เป็นไงล่ะกล้าแหย่มมาอ้อม
เฮ้ย นี่ก็พังแล้ว
นี่ดูดินี่ยิงปั๊บนี่โมทำอะไรกว้างเลยเนี่ย
ขอแบบแหลกๆได้ปะ
เอานะ บึ้มนะ
อ๋อจะเปลี่ยนตึกให้กลายเป็น Nether เหรอ
โอ้สุดยอด
ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอรีวิว mod TNT ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าเกิดใครชอบ TNT ระเบิดตุ้มตามแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยทำคลิป Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย